เก็บหมดยัง
นี่คนอ่ะ แม่
<laughs>
Very so big.
ว้าว
Very so big.
เออนู่น
ไม่ดูไม่ดู
เฮ้ยเดี๋ยวโดนหน้า
Very so big.
อีกกวนอ่ะ นู่น นู่นนะ อันใหญ่ไงลูก หมดยังนู่นน่ะ เฮ้อ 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 อู้ อ่ะ เป็นไรอ่ะ อีกคนอ่ะ เวลิซาบิ แมว